สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอยู่ในเกมคัมภีร์แฟนตาซีนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง quest นะที่ต้องทำประจำวันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งสำคัญมากๆนะเพื่อนๆเพราะว่ามันได้ในส่วนของ EXP ตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆทำไปเนี่ยก็จะได้ในส่วนนี้เยอะมากๆเลยนะครับก็ไปขั้นแรกเลยนะไปที่ในส่วนของอะไรฮะฝึกตนนะไปฝึกตนนะก็จะมีนะฝึกตนรายบทเนาะรายบทนะครับก็อันนี้ก็คือถ้าหากเพื่อนๆถึงบทไหนเนี่ยมันก็จะติดอยู่เนาะก็ทำนะอย่างเช่นอันเนี้ยนะสำรวจอดีตชาติด่านที่1แล้วก็เสริม costume 4ชิ้นต้นถึง บวก12นะครับก็เป็นเซตม่วงนะครับแล้วก็อันนี้ที่สำคัญนะที่ผมบอกก็คือรายวันเนี่ยต้องทำนะในส่วนนี้นะก็ทำไปนะก็อันแรกเลยก็คือ รับรางวัลดวงประทีปดวงจิตเนี่ยครับก็เพื่อนไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือทำไปแล้วผมทำไปแล้วนะแต่ที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยนะก็จะมีตรงนี้เราสามารถที่จะอะไรนะที่จะกดไปได้นะสำหรับอันนี้นะก็คือท้าทายบำเพ็ญฟ้าดินสำเร็จ1ครั้งเอ๊ะเพื่อนๆก็สงสัยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะบำเพ็ญฟ้าดินมันอะไรเนี่ยถ้าหากไปหาเองเนี่ยมันค่อนข้างยากนะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าระบบหรือไอคอนตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะเราอันนี้ง่ายๆเราสามารถกดไปได้เลยนะปุ๊บนะนี่เงี้ยเรากดไปปุ๊บนี่นะเราสามารถที่จะท้าทายได้นะแต่ผมยังไม่ท้าทายเนาะเดี๋ยวผมเลเวลนะเลเวล38เนี่ยมันจะปลดไปอีกระดับขั้นอีกขั้นหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะ แล้วก็มันสามารถที่จะนะนี่ท้าทายนะอันสุดท้ายท้าทายแม่น้ำทงเทียนพันธมิตรนะไปที่กิลเนาะเรากดปุ๊บไปนะเราก็กดท้าทายได้นะหรือว่าเนี่ยแรกๆเลยเรากดท้าทายได้นะเนี่ยเราไปตีนะเราไปตีเราสามารถกดกวาดล้างได้แต่ว่าถ้าหากเรายังไม่เคยตีเนี่ยนะเราก็สามารถมาตีได้นะเราตอนนี้ผมทำทีมมาใหม่นะก็เอาออกหลายตัวเหมือนกันนะฮะ นี่นะ นี่ผมก็มาเอามาจัดทีมใหม่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะนี่นะก็จัดทีมมานะเพื่อตีกับบอสกิลนะพอตีเสร็จเนี่ยนะเนี่ยการตีนะพอตีเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ทำ quest สำเร็จแล้วเห็นไหมฮะก็กดที่ไปนะแล้วก็ทำตามที่ทางบอกทาง quest บอกนะเราก็จะได้ EXP เยอะมากๆนะสำหรับ quest ประจำวันนะนี่ผมกด3ก่อนแล้วกดอัตโนมัตินะมันก็ตีไปเห็นไหมนะตรงนี้นะ skill อลังการมากนะแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆมีตัวละครที่ชื่นชอบนะก็สามารถเลือกมาเล่นได้นะครับสนุกสนุกขำๆนะสนุกสนุกเลยนะครับ
Can you keep up? Can you keep up?
Fade away.
Waxes and wanes.
Feel the weight of your sins.
แต่การตีอันนี้นะเพื่อนๆต้องมีพันธมิตรหรือว่ากิลก่อนนะถึงสามารถที่จะมาตีอันนี้ได้นะก็คือแบบว่าวันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะสร้างพันธมิตรหรือว่าไปอยู่กิลเพื่อนของเพื่อนๆก็ได้เนาะเนี่ยก็สามารถที่จะมาตีบอสตัวนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะทำ quest รายวันให้สำเร็จเนาะ
Full moon, cascading luminescence.
Judgment rendered.
Death to birth, as fate decrees.
Judgment rendered. How audacious.
Let it all fade away.
เนี่ยการเคลื่อนไหวของตัวละครก็ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยก็ค่อนข้างดีแหละหรือว่าดีเยี่ยมเลยเหมือนกันนะ ก็ดีนะ ผมก็คิดว่ามันก็สนุกดีนะ ก็คือปั่นตัวละครมาให้โหด แล้วก็มาตี สมมุติถ้าเราเหมือนกับติดด่านไหนเนี่ยเราก็ปั่นตัวละครมาเพื่อที่จะผ่านด่านนั้นมานะครับ
Feel the weight of your sins.
Death to birth, as fate decrees.
Can you keep up?
Full moon, cascading luminescence.
How audacious. Judgment rendered.
เนี่ยการตีบอสก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆผมก็กดข้ามไปแล้วกันนะ นี่ฮะ
Life comes to an end.
เนี่ยก็ได้ของมานะของเงินของพวก ต่างๆนะเนี่ยฮะ แลกในร้านค้าของกิลได้นะครับแล้วก็เงินนี้ก็สามารถใช้ในการอัพตัวละครได้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะได้รับ1อันแล้วเนาะสำหรับการรับเนาะก็เนี่ยเราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะสำหรับ quest รายวันเนาะเราก็ได้เนี่ยข้างบนนี้ item เนี้ยเพิ่มในส่วนของ EXP เนาะแล้วก็อะไรเนี่ย อัปเกรดบำเพ็ญแก้ทุกข์อะไรเงี้ย EP นะ EXP ต่างๆเห็นไหมเยอะแยะมากมายนะเห็นไหมครับ นี่นะฮะก็กดรับไปนะครับนี่รับไปหมดเนี่ยก็ครบเนาะ นี่ครับได้ EXP มาทั้งหมด 480 นะครับในส่วนนี้แล้วก็อันนี้คือเหมือนกับท้าทาย PVP เนาะเหมือนกับเป็นท้าทาย PVP นะครับเหมือนกับเล่น PVP นะครับแล้วก็อันนี้ เอาไปซื้อของได้มากมายนะอันนี้ก็คือพลังค่าเหมือนกับลงด่านเนาะพลังกายนะสำหรับลูกท้อนี้นะสำคัญมากนะสำหรับลูกท้อเนี่ย เพื่อนๆไม่ควรข้ามในแต่ละวันเนี่ยควรจะซื้อลูกท้อทุกวันนะเพื่อที่จะอัพระดับไปเรื่อยนะไปเรื่อยนะเพื่อที่จะปลดด่านปลดอะไรนะ เหมือนกับมันสำคัญมากๆนะในช่วงแรกๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะมีลูกท้อตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะแล้วก็นะเหมือนกับมันจะมีเนี่ยพอเราทำ quest เสร็จเนี่ยนะเราก็จะได้ของรางวัลพวกนี้มากมายนะในส่วนนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยมากมายเนาะนี่ตรงนี้มันก็จะมีของมีอะไรให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ยทีมของเราเนาะเราก็จัดทีมมานะครับ ก็สวัสดิการนะครับก็เพื่อนจะเห็นว่าการ login ทุกวันเนี่ยนะเราก็จะได้ของพวกนี้เนาะแล้วเป็นวันที่2เนี่ยได้ฉางเอ๋อมา1ตัวนะครับนี่เห็นไหม2วันวันที่2ก็ได้ตัวเทพมาแล้วเนาะนะครับแล้วก็ผ่านพวก JD พวกอะไรก็ได้มานะแล้วก็ login วันที่14เนี่ยก็จะได้ตัวเทพแบบนี้นะตัวแสงนะแล้วก็ตัวมืดเนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวเฉพาะนะถ้าเปิดเองนะผมบอกได้เลยว่า ซุปเปอร์เกลือนะซุปเปอร์เกลือยังไงนะก็เนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวละครแสงกับมืดเนี่ยนะ2ตัวนี้เนี่ยนะมีโอกาสแค่ 0.5% นะถ้าหากเป็นตัวอื่นนะผมกดให้ดูเล่นๆนะ เนี่ย 0.5% เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกตัวแสงดีกว่าเนาะแบบเนี่ยนะเพราะว่าตัวแสงเนี่ยมันไม่มีในเหมือนกับตัวสุ่มปกติเนาะไม่มีเนาะไม่มีสุ่มปกติเนี่ยสุ่มปกติไม่มีตัวแสงมืดนะครับ ก็ต้องเลือกนะในส่วนของนี่นะต้องใช้ นี่นะต้องใช้หยกสมปรารถนานะในการเปิดตัวละครนี้นะครับ โอเคสวัสดิการนะสวัสดิการก็จะมี เหมือนกับของมากมายนะเพื่อนได้เลือกกันนะแต่ว่าอย่างทุกวันเนี่ยเราต้องมา เก็บนะเก็บในส่วนของซาลาเปานะซึ่งมันเพิ่มพลังกายเพื่อที่จะลงด่านหรือว่าลง อะไรด่านต่างๆนะตรงนี้เนี่ยใช้เยอะนะสำหรับพลังกายนะเนี่ยก็จะได้ส่วนนี้มานะเราอย่าลืมรับนะก็จะมี2ช่วงด้วยกันนะครับก็จะมี 11 โมงนะครับกับ 6 โมงเย็นนะให้เรามาเก็บในส่วนของอาหารนะอาหารกลางวันกับอาหารเย็นนะครับแล้วก็เติมสะสมรายวันนะเพื่อนมีกำลังเนี่ยก็สามารถเติมสะสมได้นะครับในส่วนนี้นะตรงนี้นะครับ เราก็จะได้มาส่วนพลังกายมาตรงนี้อีก60แต้มนะครับในส่วนนี้เนาะ นี่ฮะก็รวบรวมนะสำหรับวันนี้เนี่ยเห็นผมนะในส่วนตรงนี้เนี่ย ค่าพลังนะค่าพลังไม่เยอะมากนะแต่ถ้าหากเลเวล38เนี่ยค่าพลังจะพุ่งกระโดดมากๆนะ ครับก็รายวันก็พยายามนะทำ quest ต่างๆนะที่มันเปิดมานะอย่างเช่น นี่ครับความลับ EXP นะความลับเหรียญความลับชะตาชีวิตความลับอาวุธพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับในส่วนนี้นะก็ปลดไปเรื่อยนะปลดไปเรื่อยตามรายวันนะมันจะมี ฟังก์ชันเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเส้นทางสู่ไซอิ๋วเนี่ยก็จะมีวันเว้นวันนะครับในส่วนนี้นะ แล้วก็เจดีตันหาเนี่ยก็นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะเท่าที่เราไหวนะเพราะว่า ตัวละครนะทีมของศัตรูเนี่ยก็ยิ่งโหดเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้นะครับก็ยังมีมากมายนะที่จะปลดนะจะปลดมาเรื่อยๆนะอย่างเช่นนี้คือด่าน 12-13 นะถึงเปิดในส่วนของกระจกเงาลวงตานะก็คือเพื่อนๆต้องเล่นด่านไปหมดเรื่อยๆนะมันถึงปลดมาถึงขนาดนี้นะครับก็ สำหรับรายวันเนี่ยก็ล็อกอินรายวันก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะมีของรางวัลอย่างเช่นแบบ ของที่นะเหมือนกับของรางวัลนะที่ ถ้าหากว่าคนในเซิร์ฟทำถึงนะค่าพลังถึงนะก็จะมีของรางวัลให้เพื่อนๆได้ไปรับกันนะครับในส่วนนี้รายวันนะก็ลงด่านไปเรื่อยๆนะแล้วก็เก็บของไปที่บ้านนะก็เก็บของไปนะเก็บของพวกเนี้ยพวกเศษพวกอะไรเนี้ยพวกเนี้ย เนี่ย ก็จะได้พวกแก่นจิตนะตรงนี้นะเพื่อที่ไปอัพของรางวัลมากมายนะตรงนี้นะก็ ลองไปดูกันนะลองไปเล่นกันดูเพราะระบบมันเยอะนะเดี๋ยวผมจะ ทำวันนี้จะทำคลิปรัวๆนะเพื่อนได้เห็นนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรายวันนะผมคิดว่าก็ประมาณนี้นะการเล่นรายวันก็ประมาณนี้แล้วก็ระบบเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ EP นะแนะนำในส่วนของ quest ที่ต้องทำรายวันก็ประมาณนี้นะครับก็ลองมาดูกันนะครับว่า มันครบถ้วนหรือยังนะครบถ้วนเลยถ้าไม่ครบก็บอกผมได้นะอีกแล้วนะก็มาดูกันนะครับว่าลองช่วยกันเล่นนะเพราะว่ามันเปิดมาแค่4วันนะผมก็ไม่ได้เล่นในส่วนของ ทดสอบระบบนะเพิ่งมาเล่นตอนที่มันเปิดจริงเลยนะก็อาจจะผิดพลาดไปในส่วนไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับการเล่นนี้แล้วก็อย่าลืมนะรายวันเนี่ยสามารถที่จะกดนะรับในส่วนของพลังอะไรนะลูกท้อได้นะลูกท้อตรงนี้นะกับเพื่อนนะมีเพื่อนเยอะก็เยอะนะก็ดีนะก็สามารถที่จะรับส่ง ลูกท้อได้ทั้งหมดนะ60อันนะ60 60นะตรงนี้นะก็มีเพื่อนเยอะก็สามารถรับส่งลูกท้อกันได้นะครับในส่วนนี้นะก็ลองดูนะลองดูในส่วนนี้ก็มีท้าทายนะ1วันแล้วก็ศึกเวทนะมาลองเล่นกันดูนะครับนี่ศึกเวทนะ ครับตรงนี้นะครับมาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ท่องโลกนะท่องโลกก็คือต้องปลดระดับเลเวลของเรานะอันนี้คือมันเปิดที่เลเวล38นะนี้ผม37นะอีกประมาณ855เนี่ยก็สามารถปลดไปเล่นด่านตรงนั้นได้เดี๋ยวผมจะหาวิธี ทำ EXP ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้เนาะ ก็ลองดูนะสำหรับรายวันเนี่ยผมคิดว่ามีประมาณนี้เนาะ นอกจากรายวันเนี่ยมันจะมีในส่วนของ quest 7 วันด้วยเนาะสำหรับใครที่ตอนนี้เพิ่งวันที่ 7 เนาะวันที่ 1 ก็เข้าเกม 1 ครั้งอัปเกรดเลเวลผู้เล่นถึงเลเวล22 สำรวจ ท่องโลกนะวันแรกนะถึง3-13นะมีตัวละครเลเวล33 ตัวนะมีส่งข้อความมี ผ่านความลับชะตาชีวิตขั้น 1 2 มีเพื่อน 5 คนแล้วสมัครตัวละคร 30 ครั้งเนี่ยก็จะผ่าน quest วันที่ 1 นะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะถ้าหากวันที่ 1 ไม่สำเร็จเนี่ยมันสามารถที่จะ มันเหมือนกับว่าทำครบเนี่ยทำไม่ครบเนี่ยสมมติวันที่ 4ทำครบเนี่ยมันก็จะ ทำจนครบนะเหมือนวันที่ 1 ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอันสุดท้ายสมัครตัวละคร30 ครั้งมันเยอะเกินไปใช่ไหมวันที่ 2 เนี่ย ก็มาเปิดต่อนะให้ครบ30มันก็จะกลับไปรับของรางวัลในวันที่ 1 ได้นะครับก็เนี่ย ทำเรื่อยๆนะทำเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้เนาะก็จะได้รับของรางวัลมากมายตรงนี้นะครับในส่วนนี้นะครับ นะ7 วันตรงนี้7 วันนี้ก็เข้ามานะครับ แล้วก็นะนอกจากล็อกอินแล้วก็มันก็จะมี อื่นๆนะก็ ไปกดไปใส่โค้ดได้นะก็ไปใส่โค้ดตรงไหนนะไปใส่โค้ดกดไปที่ไอคอนตัวละครนะใส่โค้ดที่ระบบนะแล้วก็ไปที่รหัสแพ็คนะเราก็ใส่แพ็คใส่รหัสแพ็คเข้าไปนะตรงนี้เนาะไปแล้วก็ใส่รหัสแพ็คเข้าไปเนาะ รหัสแพ็คปุ๊บเราก็กดไปของรางวัลก็จะมาเข้าที่จดหมายของเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วเพื่อนก็เอาของรางวัลโค้ดที่ผมบอก ในคลิปที่แล้วนะมาใส่ตรงนี้เราก็ได้ของรางวัลมาอัพตัวละครมาทำตัวทำอะไรของเพื่อนๆได้อย่างดีนะครับในส่วนแรกวันแรกๆเนี่ยนะ ก็ทำไปนะทำไปเรื่อยๆนะก็ ลองดูนะสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมที่น่าเล่นจริงๆนะครับก็สำหรับการ แนะนำนะว่าวันหนึ่งเนี่ย quest รายวันมีอะไรบ้างนะก็จบนะสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ